3 ตัวแม่ช่อง 7HD เตรียมเปิดกล้องละครฟอร์มยักษ์ อีกไม่นานเกินรอสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ของช่อง 7HD ที่ปีนี้เตรียมเปิดกล้องละครใหม่ 3 เรื่องด้วยกัน เริ่มที่เข็มซ่อนปลายค่ายเมจิกอีฟโดยผู้จัดเจี๊ยบโสภินภา ซึ่งต้องใช้พระเอกนางเอกรุ่นกลางขึ้นไปอย่างน้อย 6 คน และหนึ่งในนั้นคาดว่าจะเป็นเพื่อนซี้อย่างนุ่น วรนุชมาเล่นเรื่องนี้ด้วย ต่อด้วยค่ายดาราวิดีโอ กับเพลิงกินรีที่ชัวร์ 100% กับบทนำนั่นก็คือกบ สุวนันท์ประกบพระเอกอีก 2 คน รวมถึงพระนางรุ่นลูก ซึ่งในเดือนเมษายนนี้เราก็จะได้รู้กันแล้วว่ามีใครเล่นบ้าง และปิดท้ายที่ค่ายกันตนา หลังโกยเรตติ้งถล่มทลายจากวงเวียนหัวใจ ก็ไฟแรง เตรียมเปิดกล้องละครใหม่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องสร้อยนาคี โดยก่อนหน้านี้มีการวางตัวอั้มพัชราภาเอาไว้ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังเป็น plan เดิมหรือไม่ แต่ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียว